เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอยเก้านะวันนี้อยู่เกม Super Ace ว่ะนะ มีใครมีคน request มานะพี่ ว่าอยากจะให้โชว์เกมนี้นะคุณผู้ชมก็มาดูกันนะ เออวันนี้เอามาแปดร้อยบาทคุณผู้ชมเป็นไปที่สิบบาทเหมือนเดิมนะขออนุญาตเปิดเทอร์โบแล้วกันนะคุณผู้ชมมาเริ่มมาเลยไป โอ้โหเปิดตัวแล้วไปไม่มีอะไรเลยจืดชืดมาก <laughs> นะยังไม่แตกเลยคุณผู้ชมนะเริ่มเกมมาก็จะรอดไปเนี่ยฮะ เอาละนะตาม request นะคุณผู้ชมเออ ได้อยู่นะเอาวายมาดิ เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคุณผู้ชม โอ้โหแจ็คขาดช่องแรกไง เออ king มานะ king รวยจังหวะนี้ <laughs> เออ diamond นะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า diamond หรอวะเนี่ยโหนะภาษาไทยนี่คือข้าวหลามตัด <laughs> ทำไมดู diamond กับข้าวหลามตัดดูห่างเหินกันจังนะคนละระดับเลยนะคุณผู้ชม มา ace มาแล้วไงต่อโอ้โห มาไปกันต่อนะคุณผู้ชม โหทำไมมันน้อยนิดเออ queen มานะน้อยนิดเหลือเกินมันต้อง combo คุณผู้ชมเกมนี้แล้วซึ่งผมเล่นมายังไม่ combo เลยสักครั้งนะคุณผู้ชมเออ ยังไงเออให้ไม่ได้อย่างนี้นะ โอ้โหสูงสุดแค่คูณสามเองเหรอเนี่ยนะผมว่าต้องลุ้น scatter ว่ะเกมเนี้ยนะไม่งั้นไม่รอดนะสวย โอ้โหคือแบบสอง combo ก็ยังไม่คืนทุนเลยนะคุณผู้ชม คือ bet สิบบาทสอง combo ได้มา เจ็ดแปดบาทอย่างเงี้ยโอ้โหคุณผู้ชมนะเกมนี้ถือว่าตึงว่ะนะผมว่า ยากพอสมควรนะ บาย เออ ให้ไม่ได้อย่างนี้นะให้มันไม่ได้อะไรเลยแบบนี้แหละ <laughs> เปิดมาเป็นวายตัวสีทองว้าวแล้วแจกเพื่อนแล้วแตกไงประเด็น <laughs> แล้วแตกด้วยไงประเด็นอ่ะ โอ้โห มาเสียดายวายเหลือเกินเมื่อกี้ดันไม่แตกต่อซะงั้นนะถ้าแตกต่อผมว่ามีเฮ ผมว่านะมีเฮแน่นอน ไป โอ้โหคุณผู้ชมนะเกมนี้ จะร้องไห้นะ <laughs> โอ้โหเกมมันจืดมาก scatter มาโอ้โหมันขาดอันเดียวอะนะคุณผู้ชม ขาดอันเดียวตลอดเลยนะ พาเพื่อนมาด้วยดิครับ scatter พึ่งพาไม่ได้แตกนอกก็ดูกระจอก <laughs> ดูง่อยเหลือเกิน combo สองเออ combo สามแล้วมันยังไงต่อ combo ห้าไปดิต่อดิหน้าอะไรสวยงามนะโอ้โหว่ะ มาดูซิว่า ผมว่าแตกนอกเนี่ยพึ่งพาไม่ได้นะชัวร์ๆคืนกำไรให้เราไม่ได้แน่นอนนะต้องลุ้น scatter ว่ะผมว่านะ ใช่ไหมคุณผู้ชม มาเออ king นะและวายมาสวยครับ โอ้โห ไปไม่น่ารอดแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้ เออเอาว่ายังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหมาดิ ยังไงโอ้โหคูณสามแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหคูณห้าแล้ว <laughs> เปิดมาวายหน้าไหลสวยงามยังไงต่อโอ้โหไม่ยอมจริงๆครับโอ้โหเอาว่า mega ไปดิโอ้โห combo อย่างยับคุณผู้ชมเนี่ย แม่ โอ้โหถ้ามี scatter หล่นลงมาด้วยอีกอันนึงนี่คือแบบเจ็บเลยนะคุณผู้ชมผมว่า ยังไงเปิดมาวายน่าแหละสวยงามแล้ว king ช่องแรกจะมาไหมนะไม่มาว่ะ ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม เออ king มานะ เออ queen ได้อยู่และเปิดมา heart อยู่ ยังไงต่อโอ้โห combo มารัวๆจังหวะนี้คุณผู้ชมเขาเรียกว่าเริ่มมานะเริ่มมา <laughs> มา เออ king มาแล้วได้อะไรไหม เออได้ king king <laughs> แล้ว เออแล้วมันยังไงต่อ อ้าว โอ้โหช่องแรกไอ้นี่มันบังว่ะอ๋อย้ายได้นะคุณผู้ชม โอ้มันเกะกะเหลือเกินนะ เมื่อกี้มองไม่เห็นนึกว่าเป็น diamond เหมือนกัน เออ มาคุณผู้ชมนะเอ้าเกมอะไรเนี่ยค้างเหรอค้างเฉย What เออ scatter มาอีกอันนึงได้ไหมอีกอันนึงได้ไหมขอละหน้าแหละสวยงามเอาว่ะ เข้าไปดีคุณผู้ชมนะ สิบฟรีมาได้ผลยังไงต้องมาลองกันนะสองสี่หกสิบว่ะ มาเริ่มกันเลยหน้าแหละสวยงามเฮ้ยเอาอีกอันไหม scatter มาอีกอันไหมฮะเออ scatter มาอีกอันไหม <laughs> โอ้ไม่มานะคุณผู้ชม เออเปิดมาได้วายนะคุณผู้ชมจังหวะนี้ เออแล้วไงต่อเปิดมาเป็นวาย อุ้ยอย่างเยอะคุณผู้ชมเอาว่า เป็นยังไงน่าแหละสวยงามนะแตกต่ออย่าเพิ่งยอมน่าแหละสวยงามเออเอาว่ะ scatter มาอีกสักอันดิ scatter มาเปล่า scatter มาเปล่าโอ้โหมันยังแตกถึงอีกเหรอวะเนี่ยฮะเอาว่ะโอ้โหคูณสิบรัวๆคุณผู้ชมจังหวะนี้เอาว่ะแล้วก็แตกต่อ โอ้ my god โอ้โห snowball รัวๆคุณผู้ชมเอาว่ะ เออ ยังไงต่อและวายมาโอ้โห วายมาโอ้โหวายเยอะว่ะ ผมเลยอย่างชอบเออเป็นไงเกือบไม่รอดนะตอนแรกแต่ไม่น่าเชื่อว่า เขาเรียกว่า scatter พลิกเกมนะคุณผู้ชมเท่าไหร่มาดูกันเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยนะว่าเท่าไหร่โอ้โหหนึ่งพันยี่สิบสองว่ะ <laughs> เขาเรียกว่า กำไรทะลุเป้าไงคุณผู้ชมนะ แม่เอามาแปดร้อยแต่กับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะได้อยู่คุณผู้ชมกำไรเกมนี้หกร้อยหกสิบสองบาทนะเอาเรื่องนะเอาไปเจอกันใหม่เกมหน้าแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะเจอกันใหม่บาย